สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง The unholy นะครับ เป็นหนังสยองขวัญนะฮะที่เกี่ยวกับพวกแม่มดนะฮะหมอผีวิญญาณนะครับผม ความเชื่อนะฮะ คือโปรเจกต์เรื่องนี้นะครับ เริ่มมาตั้งแต่ปี 2018 นะฮะผู้กำกับ sam raimi นะที่มีผลงานหนังสยองขวัญหลาย ๆ เรื่องที่น่าประทับใจเรื่องที่ผมจำได้แน่ ๆ ก็คือเรื่อง Drag Me to Hell นะฮะน่ากลัวมากนั้นนะฮะ แล้วก็ร่วมกับบริษัท Screen Gems นะฮะ ไปได้เอาลิขสิทธิ์บทภาพยนตร์เรื่อง shrine เป็นนิยายสยองขวัญนะฮะของเจมส์เฮอร์เบิร์ตนะฮะ แล้วก็ผู้กำกับก็คืออีเวนต์สปิเลต พอรัสนามสกุลอย่างนี้กรีกแน่นอนครับผมไปเขียนบทแล้วก็เปิดโปรเจกต์กับเขาวันที่ 18 กันยาปี 19 แล้วก็ได้ jeffrey dean มอร์แกนมาเล่นเป็นตัวเอกในเรื่องนี้ ซึ่งหลายๆคนจะคุ้นหน้าเขาจากตัวละครนีเกนในเรื่อง The Walking Dead นะที่เขาเป็นเล่นเป็นตัวร้ายที่โคตรร้ายนะฮะ แต่ถ้าหลังจากก่อนหน้านั้นคนรู้จักจดจำเขาถ้าเป็นแฟนๆของหนังเหนือธรรมชาติฮะ Supernatural นะฮะ ที่ออกมาถึง 15 ซีซั่นนะฮะเขารับบทเป็นพ่อของแซมกับดีนฮะนักล่าปีศาจในเรื่อง ซึ่งเขาจะมีโผล่อยู่ตอนช่วงซีซั่น1ซีซั่น2นะฮะ ซึ่งผมก็ติดตามไอซีรีส์ตัวนั้นจนจบนะโคตรมันไปหาดูกันนะฮะ ก็มารับบทเป็นตัวเอกในเรื่องนี้นะฮะ ร่วมกับเคที่แอสเซตันนะฮะวิลเลียมแซตเลอร์นะฮะ เริ่มการถ่ายทำในบอสตันตั้งแต่วันที่ 14 มีนาปี 20 นะฮะ แต่การถ่ายทำก็ต้องระงับเนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ตอนเขาจำกัดให้กองถ่ายจะมีคนในกองถ่ายไม่เกิน 10 คน ซึ่งมันไม่พอเพียงกับการถ่ายทำภาพยนตร์นะก็มีการเลื่อนออกมานะฮะ แล้วก็ในการวางฉายภาพยนตร์เรื่องนี้ในเดือนมีนาปี 2021 นะฮะ ก็ได้เปลี่ยนภาพยนตร์จากเรื่องชื่อในตอนแรกเนี่ย shrine นะฮะ ก็เปลี่ยนเป็น the unholy นะก็ชื่อปัจจุบันชื่อหนังนะฮะ แล้วก็กำหนดฉายในวันที่ 2 เมษายนปี 2021 นะฮะ บ้านเราอเมริกาฉายแล้วแต่บ้านเรายังไม่มีแววเพราะโรงหนังปิดอยู่เนาะ ก็เป็นเรื่องของหญิงสาวที่มีการความบกพร่องทางการได้ยินนะฮะ เป็นใบ้อ่ะพูดไม่ได้ฟังไม่ได้ยินนะฮะ แล้วก็เกิดอัศจรรย์เกิดขึ้นเธอกลับมาพูดได้นะฮะ แล้วก็กลับมาได้ยินนะฮะ แล้วก็เธอก็บอกว่าเธอเหมือนเป็นตัวแทนที่ได้รับพระพรได้พระแม่มารีนะฮะมาปรากฏตัวกับต่อเธอแล้วก็แสดงปาฏิหาริย์ให้เธอพูดแล้วก็ฟังได้นะครับผมคนก็เชื่อคือเรียกความศรัทธาในหมู่คาทอลิกได้นะฮะก็คือว่าเอ้ยพระแม่มารีมาปรากฏตัวก็แสดงปาฏิหาริย์เนาะซึ่งในเรื่องเธอก็ได้รักษาเด็กที่เดินไม่ได้ให้เดินได้นะฮะมีการรักษาเกิดขึ้นการแสดงปาฏิหาริย์แล้วคนก็เชื่อ แล้วก็ทางศาสนจักรก็เข้ามาดูแลเรื่องนี้เพราะจะมีการเหมือนกันว่าเหตุการณ์นี้ทำให้คนเนี่ยกลับมาศรัทธากับศาสนามากขึ้น โดยลืมนึกไปว่าพลังต่างๆที่ออกมาเนี่ยเป็นพลังมาจากแม่พระจริงหรือเพราะต้นเรื่องเนี่ยมันจะมีต้นเรื่องเปิดมามันจะมีการฆ่าแม่มดด้วยการแขวนคอแล้วก็เผาอยู่บนต้นไม้ต้นหนึ่งนะฮะแล้วต้นเรื่องพระเอกเนี่ยไอ้ดีนมอร์แกนนี่ก็ ได้ไปเป็นนักอ่านหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องเหนือธรรมชาติซึ่งเมื่อก่อนทำอยู่สำนักพิมพ์ใหญ่มากแล้วก็มีปัญหาที่เขาอ่ะโดนเปิดโปงว่าไปสร้างเรื่องกุเรื่องขึ้นมาโดนจับได้ก็เลยโดนไล่ออกมา ก็ตอนนี้มาทำเป็นฟรีแลนซ์ทำเป็นเรื่องเรื่องรับจ็อบแล้วก็ส่งเรื่องไปให้พวก เพจหรือสารลงข่าวใช่ไหมฮะ ก็คือเขาวิ่งมาที่อะไรที่เมืองไอ้เนี่ยแบรดฟิลด์นะฮะนิวเจอร์ซีย์นะครับผม แล้วก็มีข่าวว่ามันมีวัวมีสัญลักษณ์ตรงตูดวัวไอ้เจ้าของวัวก็เรียกมาดูพอมาดูเสร็จเขาก็ถามเจ้าของวัวว่าเอ้ย you มีลูกเป็นวัยรุ่นหรือเปล่าแล้ว you รู้จักวงเมทัลลิก้าไหมเพราะว่าไอ้ตรงตูดวัวมันเป็นสัญลักษณ์ของวงเมทัลลิก้าก็คือมันเป็นการใครมาเล่นตลกด้วยการเอาไอ้เนี่ยมาสแตมป์ตูดวัวใช่ไหม ระหว่างนี้เขาแบบกำลังเดินจากไปปรากฏว่าไอ้ต้นไม้อ่ะที่ได้เผา ไอ้แม่มดในตอนต้นเรื่องเนี่ยมันก็เป็นต้นตายอยู่ใช่ไหมแต่มันอยู่ห่างจากโบสถ์นิดนึงเหมือนมีเสียงเรียกเขาเว้ยเขาก็เดินไปที่ไอ้ต้นไม้ที่ตายเนี่ยโคนต้นมันมีรูเล็กๆอยู่ใช่ไหม ปรากฏว่าเขาไปเจอไอ้ตุ๊กตา โบราณตุ๊กตาดินแล้วมี โซ่เนี่ยพันอยู่ใช่ไหม เขาก็เกิดปิ๊งไอเดียมาว่าเฮ้ยให้ไอ้เจ้าของวัวเมื่อกี้มายืนแล้วก็ทำท่ากระทืบตุ๊กตา แล้วก็เหมือนกับว่าเขามาถ่ายรูปไอ้เนี่ยมันมีวิญญาณมีอะไรอยู่ตุ๊กตาตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันมีไว้เพราะตอนที่เขาฆ่าแม่มดในตอนต้นเรื่องเนี่ยนะฮะตอนที่เขาฆ่าเสร็จเขาก็มีการสะกดวิญญาณไว้ในตุ๊กตาเหมือนบ้านเราอ่ะแม่นาคใส่หม้อดินประมาณนั้น feel นั้นเลยนะฮะ แล้วไอ้พระเอกก็ดันไปทุบไอ้เนี่ยปล่อยวิญญาณออกมาคราวนี้ เรื่องก็เกิดเพราะคืนนั้นเนี่ยไอ้ผู้หญิงที่เล่าให้ฟังตอนแรกว่าพูดไม่ได้ฟังไม่ได้เป็นใบ้ อยู่ๆเนี่ยไปยืนอยู่ ไอ้ใต้ต้นไม้ต้นเนี้ยแล้วพระเอกก็เจอไว้ก็มาเข้าไปจับปุ๊บผู้หญิงพูดได้แล้วก็สลบไปเลยพระเอกก็อุ้มผู้หญิงเนี่ยไปส่งที่วัดหลวงพ่อก็ตกใจที่ว่าพูดได้ด้วยเหรอซึ่งจริงผู้หญิงพูดไม่ได้ก็กลายเป็นต้นเรื่องของเรื่องราวทั้งหมดนะฮะเรื่องราวเรื่องนี้มันจะเป็น เรื่องราวความเชื่อนะครับเพราะเมื่อก่อนหน้าสมัยเด็กๆมันด้วยความที่ผมเป็นคาทอลิกนั่งเล่าก่อนตอนเด็กก็จะมีข่าวแม่พระประจักษ์ที่ฟาติมาที่เมืองรูทอะไรเงี้ยมีเด็กเห็นแม่พระอะไรเงี้ยแล้วคนก็แห่กันคนไปที่สถานที่นั้นๆเนี่ยปีหลายล้านคนนะฮะ ซึ่ง ไอ้จุดในเรื่องเนี้ยเขาก็มาประเด็นที่เมืองแบนฟิลด์ที่นิวเจอร์ซีย์เนี่ย เสร็จปุ๊บพอมีเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้นศาสนจักรก็ส่งพวกคาร์ดินัลส่งพวกบิชอปมาดูมาตรวจดูเรื่องราวว่ามันเรื่องจริงไหมถ้าจริงเนี่ยไอ้เมืองแบนฟิลด์จะเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาและคนจะมาเยอะมากไงเขาเลยมาตรวจสอบกัน แล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับทำเงินทั่วในสหรัฐสัปดาห์ที่เปิดตัวนะครับเป็นที่ 4 เมษายนทำไปถึง 3 ล้านเหรียญนะฮะ แล้วก็ในสหรัฐรวมทั้งสิ้นได้ 15 ล้านเหรียญแล้วก็ทำเงินทั่วโลกไปถึง 30 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 10 ล้านเหรียญก็คือเรื่องนี้ไม่ขาดทุนแน่นอนครับหลายๆประเทศยังไม่ได้ เปิดตัวนะยังไม่ได้เข้าฉายนะฮะแล้วก็ภาพยนตร์ความยาวนะ 99 นาทีนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะก็เป็นผลงานของผลผลิตของไอ้ Sony Picture นะครับผมแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับการออกวิจารณ์ไม่ค่อยดีนะในหมู่นักวิจารณ์นะฮะ แต่สำหรับผมส่วนตัวทำมาได้น่ากลัวพอสมควรเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะเป็นเรื่องของวิญญาณนะฮะเรื่องการถ่ายทอดสืบคือมันมี พล็อตก็คือมันมีเรื่องอ่ะที่ผมจะไม่เล่าเป็น spoil ก็คือว่าทำไมไอ้เนี่ยไอ้ตัวแม่มดถึงเรียกเด็กผู้หญิงคนนี้มันมีประเด็นมีเหตุมีผลอยู่นะฮะแล้วก็ Rotten Tomatoes ให้แค่ 27% นะฮะจากนักวิจารณ์ทั้งหมด51 คนนะฮะแต่สำหรับคนดูเนี่ยวิจารณ์ค่อนข้างดีนะด้วยความที่ผมว่าหนังภาพยนตร์น่ากลัวน่ากลัวมันก็ไม่ค่อยมีเยอะหลังๆอะเนาะแล้วเป็นผลงานของ Sam raimi ด้วยนะครับ Sam raimi ท่านนึกถึงเขาก็ที่เขาทำไอ้นี่ไง อ๋อสไปเดอร์แมนไอ้ไตรภาคแรกอะโทบี้แม็กไกวร์เล่นนะคือผลงานของ sam raimi ผลงานของเขาที่ผมจำได้แม่นๆ แล้วก็ Drag Me to Hell นะโหนะสุดยอด แม่งน่ากลัวโคตรๆก็ส่วนบ้านเราเนี่ยผมไม่รู้เขาได้เข้าฉายเมื่อไหร่นะเพราะโรงหนังมันยังไม่ได้เปิดแต่ผมก็แอบไปดู stream เรียบร้อยแล้วเพราะถ้ารอผมก็รอไม่ไหวนะหนังหลายเรื่องเลย ก็เอาเป็นว่าถ้าหนังบ้านเราเข้านะหรือคุณมีลู่ทางไปหาดูก็ The Unholy ก็เป็นหนังสยองขวัญนะครับเรื่องของวิญญาณเรื่องของการสาปแช่งนะลองไปหาดูกันนะครับผมส่วนตัวนะผมให้6คะแนนแล้วกันนะครับก็ไม่ได้แย่นะหนังมันทำออกมาค่อนข้างโอเค เป็นคอแนวหนังผีอ่ะมันก็ไปหาดูได้นะครับเรื่องของเหนือธรรมชาติอะไรๆแล้วไม่เห็นมุมมองศาสนาในเรื่องนะจะมีเรื่องของผลประโยชน์เรื่องอะไรนะลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับก็เป็นว่ารีวิวสั้นๆแล้วกันนะสำหรับหนังเรื่อง The Unholy นะครับผมชื่อไทยไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะผมคาดว่าบ้านเราน่าจะเข้าเดือนหน้าถ้าโรงหนังมันเปิดนะโอเคครับก็เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าก็ผมชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเจอกันครั้งหน้าแล้วก็อยู่ห่างโควิดนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ